เราจะมีคนเข้ามาแล้วครับ
ยังไม่มีคนเข้ามา <laughs> งั้นหาเพลงก่อน
หาเพลงไปก่อนเลย
หาเพลงไปก่อน เพลงอะไรดีอ่ะ มีเพลงอะไรแนะนำไหม
เพลงเต้นๆเลยนะเพลงเต้นๆดึงดึงดัง
เมนแรก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาถ่ายกับ Sexy Angel นะคะ น้องจีนมารายงานตัวครับผม ก็ตอนนี้นะคะถ่ายไปประมาณ2เซตแล้วนะคะ แต่ก็ยังไหวอยู่ค่ะ ถ้าพี่ๆไหวติงก็ไหว สวัสดีค่ะ เพลงมันดังไปไหมอ่ะ จะได้ยินเราพูดปะ สวัสดีค่ะ โอลา
อะไรนะพันอะไรนะ
ก็ยังไงก็ขอขายของนิดนึงนะคะ <laughs> จะบอกว่าตอนนี้เข้ารอบ 50 คนสุดท้าย Miss Maxim 2016 แล้วนะคะ ก็ยังไงฝากโหวตนิดนึง พิมพ์ MX16 นะคะ ส่งไปที่ 4276551 นะคะ ช่วยกันโหวตให้จีนได้เข้ารอบ 20 คนหน่อยจะได้เป็น Miss Maxim ไง ช่างภาพรออยู่
ไม่ใช่เลยแต่พัน
ฮัลโหล
คนแล้ว พันคนแล้วนะ
อะไรนะคะ 1,064 ขออภัยตัวจากการเพจหยุดการทำงาน
พันกว่าคน
ก็ขึ้นอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าผมไปข้างหลังนิดนึง ลองดูเช็คดิ
จีนสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้โอ้ยขอบคุณค่ะ น่ารัก
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ไปโผล่หลังกล้องได้
น่ารักใช่ไหม นี่เซตที่2ละเดี๋ยวถ่ายเซตที่3อีกแต่ว่าช่วงเบรกก็เลยมาทักทายแฟนๆก่อนนะคะ
เป็นสีดำ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกด follow ที่ Facebook จีนเยอะๆด้วยนะคะ ชื่อ Facebook ก็อยู่ตรงไลฟ์นั่นแหละ Manlada Jeaniiz Vonchotiwat นะคะ อย่าลืมไปกด follow เยอะๆ ติดตามผลงานเขา สูงเท่าไหร่ให้ทาย อย่าถามเรื่องความสูง ตัดออกไป อย่าถามเรื่องความสูง ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดโหวตแม็กซิมให้เขาด้วยนะ
อ๋อเหลือแม็กซิมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เข้ารอบ 50 คนสุดท้ายแล้วตอนนี้
แม็กซิมเบอร์อะไร
MX16 ค่ะ MX16 ส่งมาที่ 4276551 นะคะ ช่วยกันโหวตให้จีนได้เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าจีนเข้ารอบ 20 คนสุดท้ายแล้วเนี่ย จะได้มีงานถ่ายแบบขึ้นเยอะๆเนาะ แล้วก็จะได้ใช้ Miss Maxim ด้วย ผู้หญิงสิ มีคนถามผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิงสิ จะมาเช็คคอหอยไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ชายมีอะไรนะ
ลูกกระเดือก
กระเดือก นี่ไม่มีลูกกระเดือก Such a beautiful girl ขอบคุณค่ะ ยังไม่มีแฟนค่ะ ยังโสดอยู่นะคะ พี่ๆบอกถ่ายรูปง่ายๆ นี่นอกจากถ่ายรูปง่ายแล้วก็ยังคุยง่าย เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ พกพาก็สะดวกค่ะ น่ารัก จะให้เต้นเลยเหรอ น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ มันไม่เห็นนะสิ หน้าเราก็หาย ไม่ขึ้นมาตามหน้าเรา <laughs> มันก็เอ็นไปทาง มันไม่เห็น จะยืน มันก็ต้องเอา
ยัง เอียงเหรอ
ใช่ ไม่ จะยืนไงเต้น แต่ว่ามันหอกหักลง <laughs> อันนี้มันหมุนขึ้นไม่ได้ อ่ะหมุนได้ปะ
ได้
มันเชิดขึ้นอ่ะ
เดี๋ยว
อุ๊ย กล้องจะตก อยากได้เนี่ย อยากได้ชุดชั้นในแบบที่ใส่ใน Fifty Shades Darker อะที่แบบนางเอกใส่อะ ที่มันเป็นแบบถุงน่องแล้วมีสายรัดอะ
จริงๆมันก็มีอะนะ อ๋อ
ชอบอะ
จริงๆมันก็มีอะนะ ของวิกเก็ตก็มี ก็เที่ยวมาดิ
ไม่เห็นหน้าเราอยู่ดี
อ๋อที่มีสายรัดลงไปใช่ไหม
ใช่ใช่ที่มันสีเขียว ชอบอะอยากได้
มียังไลฟ์อยู่ปะ
อันนี้แบบว่าหน้าดำ
บอกเบอร์อีก
MX16 นะคะ
แม็กซิมเบอร์อะไรโทรไป
Maxim
กดเบอร์อะไร
จริงๆเรา
ไม่ตั้ง
พี่เจไม่ต้องถือไงหนูสงสาร เมื่อยแทน
เอาพี่เตมาถือผมจะได้เอาลงนอกของกัน
ของจริงค่ะ หน้าจริงค่ะ ไม่ได้ศัลยกรรมนะคะ
อ้าว
ลองแตะลองแตะ
หน้าดำแล้วเนี่ย สงสารอ่ะ เอาอันนี้ลงมาไหมอ่ะนะหนูถือให้
เดี๋ยว
อย่าลืมโหวต Maxim ให้ด้วยนะ
กดเบอร์อะไรด้วย SMS
พิมพ์ MX16 นะคะ ส่งมาที่ 4276551 ครับผม ได้ปะ อันนี้มันทำให้หน้าหนูดำ คนหรือนางฟ้า ขอบคุณค่ะ
ได้ไหม
อ่ะ ได้ค่ะ หนูว่าตอนนี้มองมันแสบตา ดำ ดำ
เอายังไง
มันดำ
ออกไป
ไม่เห็นเลยดำเลย ไม่เห็นแสงใช่มันมืดมันย้อนแสงข้างหลังอะค่ะ
มันย้อนพี่มันย้อนแสง ไม่กลับด้าน
ต้องเอามาไว้ที่เดิมอะค่ะ
ทำไว้ที่เดิม
ใช่มันก็มืดอยู่ดีอะมันไม่ต้องไว้ตรงเนี้ย
เอาหลังไปนู่นปะ
ต้องไว้ตรงนี้
เดินไปนู่นไหม
เอาหมุนกล้องไปให้มันตามแสงก็ได้
ไม่ได้อะ
เออเดินไปเลยก็ได้
เอาไปไว้ตรงนู้นดีกว่า สตูสวยไหม
อ่า โอ้ขาวเลย
ก็ไม่สวยนะมันมีไฟตรงนั้นมันสวยกว่าใช่ไฟตรงนี้มันไม่สวย
ตามแสงไป
คือประเด็นคือมันย้อนแสง
เราอย่าให้ย้อนแสง
ก็นี่ไงให้น้องยิงแล้วเอากล้องตรงนู้นตามแสง
ไม่เอา
นั่นแหละอันนี้สวยชัวร์
โอเคสวยแหละ <laughs> กลับมาสวยแล้ว ตอนแรกมันย้อนแสงมองไม่เห็นสเปคเลยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก สวยอะไรขนาดนี้ โอเคกลับมาไม่กระตุกแล้วค่ะ นี่นะคะ
ไปนั่งฝั่งนู้นสิ
ทำไมมันกระตุกอ่ะ โอเคไม่กระตุกอ่ะเนาะมันกระตุกไปกระตุกมาแล้วเดี๋ยวก็ไม่กระตุก มีความกระตุก
พี่ถอยมาเลยเดี๋ยวพี่เขาถ่ายได้เลย
อย่าลืมโหวตแม็กซิมนะคะ
พี่ถ่ายมาละพี่ถ่ายรูปไปเลย
พิมพ์ MX16 นะคะส่งมาที่ 4276551 นะคะ อย่าลืมช่วยกันโหวตนะจะได้เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายตอนนี้ติดรอบ 50 คนสุดท้ายแล้วนะคะอีกแค่นิดเดียวเองจะได้เป็น Maxim แล้ว อยากได้ชื่อจีน Maxim ช่วยหน่อยช่วยกันหน่อย ถ้าเกิดว่าได้เป็น Maxim เราจะได้มีงานถ่ายแบบเยอะๆนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เป็น Maxim นี่จะไปเรียนต่อเมืองนอกอะเท ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะได้มีผลงานมาเยอะๆ ออน โหวต Maxim ให้เขาด้วยนะ MX16 นะคะ 4276551 ส่งไปที่ SMS นี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกด follow ด้วยใน Facebook นะคะ follow ก็กด Facebook เอ้ยไม่ใช่ follow ก็กด Facebook Facebook ก็กด follow ได้เลยนะคะตามชื่อที่แท็กเลย Manlada Vonchotiwat Manlada Jeaniiz Vonchotiwat นะคะ
เฮ้ย ผมมันเราตอนนั้นที่ไม่ดีพอ
จีผมใหม่จีผมใหม่ พี่ไก่ครับโหวตให้น้องจีนด้วย ใช่แล้วต้องโหวตให้จีนเยอะๆจะได้มีผลงานมาให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ หมดแล้วนะ2 ครั้งเลยจริงเปล่า ให้หัวใจ ขอบคุณค่ะ ใครโหวตให้ขอบคุณมากเลย หนีเมียมาดู ระหว่าง
เนี่ยมาดู
หนีเมียมาดูหนีเมียมาดูนี่คืออย่าบอกนะว่าหนูเป็นใคร หนูกลัวหนีไม่ทัน มันกระตก
พี่ถอยไปไหนเนี่ยพี่ก็จะได้ถ่ายรูป ก็อย่างเต็มตัวถ่ายไปด้วยโอเคอยากได้
ไม่เป็นผู้หรอ
เออไม่เป็นชุดหรอ
ไลฟ์อยู่อ่ะ ไกล อยากจะมาเนี่ย
ไม่ได้
กล้าพูด
เดี๋ยวงานเข้า
อาจจะแบบ สุภาพนิดหน่อย
เฮ้ยอยู่นะ
อยู่ตรงนี้นะ
อยู่นะอยู่นะอยู่นะ
อยู่ตรงนี้ไว้ก่อนนะ
ไกลเกิน
ไฟฉายอยู่ไหนครับ
เสร็จแล้วบอกนะเจ๊
เอาเลยพี่
อ่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
หันด้านข้างให้ผมนะ
หลบหลบ
หันหลังด้านข้างนั่นแหละ เดี๋ยวนะ ขอนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะหนึ่งสองหันหลังหน่อยหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
อะไรนะด้วยความที่เรียนรู้จริง โคตรสวย ตัวจริงสวยกว่า รูปนะ
ขอบคุณครับ
รู้ว่าจะบอกว่าดีกว่าหรือแย่กว่า
ทำไมดูรู้เลย เห็นด้วย
เรียนจากนี้
ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมกด follow ด้วยนะคะ ที่ Facebook จีนะคะ Manlada Jeaniiz Vonchotiwat นะคะ ที่แท็กอยู่ในไลฟ์นี่แหละ แล้วก็ฝากโหวตด้วยนะคะ จีนอยากเป็นจีนแม็กซิม ยังไงก็อย่าลืมช่วยให้ความหวังของเป็นจริงด้วยนะ พิมพ์ MX16 นะคะ MX16 พิมพ์ติดกันไม่ต้องเว้นนะคะ
ไม่แต่รูปอย่างนั้น
พิมพ์ MX ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ถูกแล้ว พิมพ์ MX ตัวใหญ่ตามด้วยหมายเลข 16 ส่งมาที่
ดูเลยนะลูก
4276551 นะคะ ก็
ได้กี่คนได้กี่คนจ๊ะ
ค่ะ
มีคนดูกี่คน
ตอนนี้เมื่อกี้1,600ค่ะ ตอนนี้1,400แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นลงขึ้นลง เท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ จุบุจุบุ เดี๋ยวไปถ่ายต่อ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะคะ MX16 นะ อย่าลืม 4276551 ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
มืออาชีพจริง